สวัสดีครับ พระสมเด็จที่เห็นอยู่นี้ถือได้ว่าเป็นพระพิมพ์พิเศษนะครับ เป็นอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่ มีความคมชัดลึกนะครับ เส้นสุมขององค์พระ ก็จะสมมาตร ใหญ่หนาแล้วก็ ดูมีมิตินะครับทำให้องค์พระ ดูมีมิติคล้ายๆกับพระประธานที่อยู่ในโบสถ์นะครับ เส้นสุมขององค์พระก็จะมีความหดเหี่ยว เห็นไหมครับ จะมีการม้วนจากด้านในเข้าหาตัวบ่งบอกถึงกาลเวลานะครับ นี่คือธรรมชาติ เกศขององค์พระก็จะดูคมชัดเช่นเดียวกันนะครับ เกศจะทะลุสุมมองเห็นได้อย่างเด่นชัด เห็นไหมครับ พื้นผิวขององค์พระก็จะมีเม็ดมวลสารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลเงินยวง เหล็กไหลพลายดำ แล้วก็เม็ดกำแพงสุมกอนะครับ ที่ผสมอยู่ที่เนื้อพระ เห็นไหมครับ ถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารจัดจ้านอีกองค์หนึ่ง ปลายเท้าขององค์พระก็จะมีความคมชัดเช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ มองเห็นได้อย่างชัดเจน ฐานล่างขององค์พระก็จะคล้ายๆกับรางน้ำดูสวยงาม ดูเข้มขลังมีพุทธานุภาพ อานุภาพสูงนะครับ ฐานสองก็จะมีการปลายฐานก็จะงอนขึ้นด้านบนนะครับ ซ้ายขวาคล้ายๆกับฐานสิงห์ ทำให้องค์พระสวยงามมีมิติ องค์พระก็จะดูหนาล่ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงแขนขององค์พระ เนื้อพระก็จะออกไปทาง หนึบนุ่มนะครับ จะมีการแตกรากผักชีทั่วทั้งองค์ นี่คือกาลเวลานะครับ ดูความเป็นธรรมชาติ ที่เห็นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เกิดจากอินทรีย์สารย่อยสลายนะครับ นอกจากมวลสารต่างๆแล้วยังมี การผสมของ กล้วยข้าวเกสรดอกไม้นะครับ แต่ด้วยกาลเวลานะครับ เมื่อถึงอายุของเขานะครับ ทันตพืชก็จะมีการย่อยสลาย มีการบุสลายไปนะครับ ตามกาลเวลา ทำให้เกิดหลุมเกิดบ่อนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อที่พื้นผิวขององค์พระ บ่งบอกถึงธรรมชาตินะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าเป็นพระพิมพ์พิเศษ ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็จะหนาใหญ่นะครับ ด้านหลังก็จะดู เป็นธรรมชาติเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับ ที่ผมบอกว่าเป็นพระพิมพ์พิเศษก็คือด้านข้างขององค์พระจะหนา กว่าพระสมเด็จปกติทั่วไปถึงสามเท่านะครับ มีร่องรอยของการตัดนะครับมีความเหี่ยว มีความเป็นธรรมชาติให้เห็น เห็นไหมครับเม็ดใหญ่ๆสองเม็ด ที่มุม ด้านล่างขององค์พระนะครับเป็นเม็ด สุมกอกำแพงเพชรนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะชอบพระที่มีความคมชัดและก็มีความหนานะครับเหมือนที่เห็นนะครับ บางท่านก็จะบอกว่าเป็นสมเด็จชินฟัก บางท่านก็จะบอกว่าเป็นองค์นำเลิก บางท่านก็จะบอกว่าสมเด็จกลัดไม้ขีดนะครับก็แล้วแต่ละท่านจะเรียกไปยังไงนะครับไปยังไงนะครับไม่ผิดนะครับเป็นการวิเคราะห์แล้วก็เป็น ความคิดเห็นของแต่ละท่านนะครับส่วนบุคคลนะครับแต่ละบุคคลก็จะมีความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับ ส่วนตัวแล้วผมจะชอบนะครับพระที่ไม่เหมือนใครนะครับเป็นพระที่ ถือได้ว่าหาชมยากนะครับสำหรับพระที่เนื้อหาแบบนี้นะครับ เนื้อเก่าแบบนี้ ไม่สามารถจะทำใหม่ขึ้นมาได้นะครับ เนื้อเก่าๆต้องใช้กาลเวลา อย่างน้อยๆก็ไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปนะครับน่าจะเป็นพระยุคต้น ส่วนตัวผมวิเคราะห์อย่างนั้นนะครับถ้าหากว่าผมวิเคราะห์ผิดพลาด ประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้าหากว่าคำพูดคำจาผิดพลาดวิเคราะห์ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย เห็นไหมครับดูความเป็นธรรมชาติ ดูยังไงก็เก่านะครับ เห็นไหมครับมีร่องรอยของการแตกปรินี่คือธรรมชาตินะครับ ที่เห็นเป็นเม็ดสีขาวๆนะครับ ก็จะมีทั้ง เม็ดหินสีนะครับ เม็ดหินเทาและก็ผงพุทธคุณทั้งห้า ผงวิเศษทั้งห้านะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับถือว่าเป็นพระที่มีมวลสารจัดจ้านเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะนำเอาพระชุดนี้ขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ ขนาดว่ามองตาเปล่าก็ยังมีเม็ดมวลสาร มากมายมองเห็นได้อย่างเด่นชัดนะครับถ้าขึ้นกล้องขยายสูงจะ มีมวลสารชัดเจนจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมกัน เห็นไหมครับดูร่องรอยของการแตก ดูความเป็นธรรมชาติมีร่องรอยของหนอนด้นปูไต เหี่ยวยุบย่นนะครับ ก่อนที่จะขึ้นกล้องขยายสูงนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์นะครับ พระชุดนี้จะมี ด้วยกันทั้งหมดสี่องค์นะครับ เดี๋ยวมาชมองค์ที่สอง พิมพ์ทรงเนื้อพระก็จะเหมือนกันนะครับ มีความเก่าหดเหี่ยวให้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นสุมก็จะมีการ ม้วนเข้าหาตัวจากด้านใน เหมือนที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับ พิมพ์ทรงองค์พระก็จะมีความคมชัดเช่นเดียวกันเกศจะทะลุซุ้มทุกองค์นะครับ ความหนาก็จะเหมือนกัน เห็นไหมครับ ส่วนตัวผมชอบมากๆนะครับพระที่มีความหนา เป็นพระที่ไม่เหมือนใครนะครับ น่าจะมีการจัดสร้างในวาระพิเศษนะครับ ในวาระที่สำคัญแน่นอน มาชมองค์ที่สามนะครับ เห็นไหมครับแต่ละองค์ ไม่ต่างกันนะครับ ดูความเหี่ยวดูความเป็นธรรมชาติมีร่องรอยของการยุบตัวนะครับ ตามเส้นสุมแล้วก็ตามฐานขององค์พระก็จะมีการแตกนะครับมีร่องรอยของความเหี่ยว มีการแตกเป็นลายเดียวกับเส้นสุมนะครับ ต้องใช้กาลเวลา ท่านไหนที่ชื่นชอบ และก็สะสม ในเนื้อพระสมเด็จนะครับท่านคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าพระ เนื้อพระมีความเก่ามากน้อยขนาดไหนนะครับ พระที่มีการสร้างนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ ปีนะครับผมว่าไม่ได้ขนาดนี้แน่นอนนะครับ ไม่สามารถจะทำขึ้นมาใหม่ได้ ขนาดพระสมเด็จนะครับปีศูนย์เก้า พระสมเด็จร้อยปีนะครับที่มีการจัดสร้าง หกสิบ เจ็ดสิบ ปี ห้าสิบ กว่าปี ประมาณนี้นะครับผมก็จำไม่ได้ ก็ยังไม่เก่าขนาดนี้นะครับ เห็นอย่างนี้แล้วไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไปแน่นอนสำหรับพระชุดนี้ เห็นไหมครับมีมวลสารมากมายเม็ดหินสีนะครับ มาชมองค์ที่สี่นะครับ องค์สุดท้าย เห็นไหมครับก็จะมีความเก่าเช่นเดียวกันมีร่องรอยของการแตกปริ นี่คือธรรมชาตินะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็เหมือนที่บอกนะครับผมวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นพระยุคต้นๆยุคต้นๆนะครับ น่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไป ก็มาชมที่ กล้องขยายสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นกล้องขยายสูงให้ได้ชมนะครับ มาชมว่าเนื้อพระจะสวยงาม มีความสวยซึ้งขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อขึ้นกล้องขยายสูงจะเห็นถึงความเก่านะครับ เห็นไหมครับที่เห็นแวววาวสีทองเป็นผงทองนะครับ ร่องรอยของการแตกปริก็จะมีการเติมเต็มนะครับ โดยกาลเวลาก็จะมีการงอกของแคนไซต์นะครับขึ้นมา เติมเต็มตรงที่มีร่องรอยของการแตกปรินะครับ ต้องใช้กาลเวลา เห็นไหมครับดูความเก่า ที่เห็นอยู่ก็เป็นผงถ่านนะครับ เม็ดกำแพงสุมกอ เม็ดผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ดูครับดูความเป็นธรรมชาติดูความสวยงามของ เนื้อพระนะครับไม่ว่าจะเป็นเม็ดมวลสารต่างๆ เนื้อพระจะออกไปทางขาวงาช้างนะครับเมื่อขึ้นกล้องจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่า เนื้อพระจะออกไปทางหนึบนุ่มนะครับ ด้วยกาลเวลา มองไปก็คล้ายๆกับ หินอ่อนก็ คล้ายนะครับ นี่ครับสีดำๆผงถ่านนะครับที่มีการฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ ถือว่าเป็นเนื้อพระที่สวยสึงนะครับอีกชุดหนึ่ง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวมาชมองค์ถัดไปนะครับ ไม่ต่างกันนะครับเนื้อพระแต่ละองค์ ก็จะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงเนื้อพระนะครับ ทุกองค์จะมีผงทองนะครับฝังอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระเห็นไหมครับ ก็จะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับถ้าสังเกตดีๆจะมี อยู่ทั่วทั้งองค์พระนะครับ ที่เป็นหลุมเป็นบ่อก็เหมือนที่ผมบอกนะครับเป็นการย่อยสลายของอินทรีย์สารนะครับ นี่ครับ การย่อยสลายของอินทรีย์สาร ดูเป็นธรรมชาตินะครับ คล้ายๆกับนอนด้นปูไต่นะครับมีความเหี่ยว เห็นไหมครับพื้นผิวก็จะมีความเหี่ยว มีการ ถ้าเป็น ภาษาชาวบ้านก็จะบอกว่าเนื้อเน่านะครับ เห็นไหมครับที่เห็นแบบนี้ ภาษาชาวบ้านหลายๆท่านก็จะบอกว่าเป็นเนื้อเน่านะครับแต่จริงๆแล้วก็เป็นเนื้อที่เก่าที่เกิดจาก อินทรีย์สารย่อยสลายนั่นนะครับ แต่หลายๆท่านก็จะ พูดอย่างนั้นนะครับพูดให้ฟังเข้าใจง่ายนะครับ ก็ไม่ผิดนะครับแล้วแต่ละท่านจะพูดไปยังไงนะครับ มาชมองค์ถัดไปนะครับ ไม่ต่างกันนะครับเห็นไหมครับจะมีผงทอง อยู่ที่พื้นผิวขององค์พระทุกองค์นะครับ ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม เนื้อเก่ามากๆอีกชุดหนึ่งนะครับ ดูยังไงก็เก่านะครับ หลายๆท่านที่ สะสมเนื้อพระสมเด็จนะครับองค์พระสมเด็จ คำตอบก็อยู่ในใจท่านนะครับเมื่อขึ้นกล้องกระจายสูง ยังไงผมก็ยืนคำคำเดิมนะครับว่า ผมมองที่ความเก่าเป็นหลักนะครับพิมพ์ทรงตำหนิ ผมไม่ให้ความสำคัญนะครับ เหมือนหลายๆคลิปที่ผมบอกเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับผงทอง เหล็กไหลเงินยวงนะครับ มาชมที่องค์สุดท้ายนะครับ องค์พระจะมีความหนาเท่ากันนะครับ พิมพ์ทรงเนื้อพระเหมือนกันทุกองค์นะครับสำหรับพระทั้งสี่องค์นี้ นี่ครับ นี่ก็ผงทอง ที่เห็นเป็นสีเขียวๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเศษหยกหรือว่าเม็ดหินสีนะครับ บางท่านก็จะบอกว่าเป็นดินเจ็ดป่าเจ็ดโป่งนะครับ ดูเม็ดผงพุทธคุณทั้งห้านะครับ ดูยังไงก็สวยซึ้งดูยังไงก็เป็นธรรมชาติ ดูร่องรอยของการแตกปรินะครับ ก็จะประมาณนี้ พระชุดนี้ มีด้วยกันทั้งหมดสี่องค์นะครับ ถ้าหากว่าท่านใด อยากจะเช่าหาชื่นชอบ อยากจะเช่าหาไว้บูชานะครับไว้ปกปักรักษา คุ้มครองภัยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ ก็ต้องยกให้พระสมเด็จนะครับ ยิ่งเป็นพิมพ์พิเศษนะครับ ก็ยิ่ง ดูมีความศักดิ์สิทธิ์มีพุทธานุภาพ อานุภาพสูงนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดชื่นชอบอยากจะเช่าหานะครับก็สามารถแคปหน้าจอได้นะครับเดี๋ยวผมจะแพมภาพไปทีละองค์ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปของผมมีประโยชน์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ และก็กด ติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ